พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 ศิลปะ สาระดนตรี
เพลงชาติไทย เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อปลุกใจให้คนในชาติ เกิดความรักชาติ มีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาตินะครับ เรายืนตรงเคารพธงชาติในเวลา 8 นาฬิกาตอนเช้า และในเวลา 18 นาฬิกาตอนเย็นนะครับ
เพลงชาติไทย คำร้อง พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ นวล ปาจิณพยัคฆ์ ทำนอง พระเจนดุริยางค์ ทางราชการประกาศรับรองให้ใช้ได้เมื่อ พุทธศักราช 2482
และนี่คือโน้ตดนตรีสากลของเพลงชาติไทยนะครับ